สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามประสาไก่เอ๋ย จิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิดิบจิบจิบจิดิบจิบจิบจิดิบจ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 ิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เต้นตามกันหรือเปล่าคะ ในคลิปวิดีโอต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมอะไร อย่าลืมรอติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ